ก้องซด
พชร์มู
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ก้องซดค่ะ
พชร์มูนะครับเจอกันอีกแล้ววันจันทร์นะครับ
ค่ะ
วันนี้มีข่าวดีมาบอก
อ่า อะไรคะ
ว่าหอแต๋วแตกแหกสับประโยชน์ห้าสิบล้านแล้ว
เอ๊ะ
นะครับ อื ม
สี่วันเองไปดูยังคุณมิ้นยัง
ยังเออ
ไปดูเลยก็จะพลาด
ท่านผู้ ท่านผู้ชมทางบ้านที่ดูรายการเรานะ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนก็ไปดูได้เลยสนุกนะครับ
เออ
เพราะว่าอาจจะมีด่ากันนิดหน่อย แต่ชีวิตคนปัจจุบันก็ด่ากันมากกว่าในหนังอยู่แล้ว
สนุก
แต่สนุกเพราะว่ามันไม่ใช่จุดสำคัญจุดสำคัญมันคือน่ากลัวตลกแล้วก็ผีนะ
เออ
แต่พอ
ดีอ่ะ
ดูเสร็จแล้วก็ไปกินไอ้นี่เลย Miss Public
อารีซอยสอง
เอ่อ Public นะครับอารีซอยสองนี่วันนี้เราพามา
อยู่กับคุณมิ้นค่ะ
เออนะครับสวัสดีครับเขาหนักไปทางเนื้อเหรอ
สวัสดีค่ะ
หรือมีหมูด้วย
มีหมูด้วย
มีหมูด้วยน้องพูดดังๆ
เออ
ความเป็นมาของของร้านน้องเป็นยังไง
ก็คือความเป็นมาของร้านนะคะก็คือตอนแรกอะไปเรียนที่ต่างประเทศแล้ว
อืม อืม
อ่า
ก็ได้ไป กินไปชิมอาหารหลากหลายอะค่ะ
เออ
อืม
พูดไปเรื่อยๆลูก
ค่ะแล้วพอได้ชิมอาหารหลากหลายแล้วก็เป็นคนชอบทานเนื้อชอบทำอาหารอยู่แล้วแล้วก็เลยลองเอาวัตถุดิบเอาสิ่งต่างๆมา
ใช่
adapt
อืม
แล้วพอกลับมาไทยอะค่ะก็ได้ไปเรียน take course สั้นที่ดุสิตธานี
อ๋อ
อ๋อ ก็เลยไปเรียนที่ดุสิตธานีด้วย
ใช่ค่ะพอเรียนที่ดุสิต
เออ
ได้ยินแล้วพี่ก้อง
ธานีเสร็จแล้วก็ก็เลยลองมาเปิด Delivery ที่บ้านดูก่อนนะคะ
อ๋อ
ค่ะ
เออ
ค่ะเปิด Delivery
อ๋อ
ได้ยินได้ยิน
มาสองปีแล้วก็มาเปิดที่หน้าร้านหนึ่งปีค่ะ
มาเปิดมาเปิด
อ๋อ
Delivery นี่ช่วงไงโควิดป่ะ
ใช่ค่ะช่วงหลังโควิดก็คือก็คืออยากเปิดร้านอาหารอยู่แล้วแต่ว่าลอง
อืม
Delivery ที่บ้านก่อนประมาณสองปีแล้วก็เลย
อืม
เก่งอ่ะ
พอหลังโควิด
มีอ่ะต่อค่ะ
ค่ะพอหลังโควิดได้
อืม
ได้ได้ได้หาหาที่ที่เปิดได้ค่ะก็เลยมาลองเปิดหน้าร้านดูอันนี้จะครบหนึ่งปีแล้วค่ะ
อืม ใช่
อ่า
อื ม นะ
จุดเด่นของน้องคืออะไร
จุดเด่นของที่ร้านก็คือข้าวเป็นข้าวหน้าเนื้อข้าวหน้าหมูสไตล์ฟิวชั่นนะคะแล้วก็
เออ
อืม
ข้าวทุกตัวเราอะจะเป็นข้าวผัดข้าวผัดสไตล์ต่างๆที่นำมาผัดกับซอสแล้วเราก็เลือกหมูกับเลือกเนื้อให้มันเข้ากับข้าวอะค่ะ
อ๋อส่วนใหญ่เป็นข้าวผัดเหรอลูก
อืม
ทุกอันคือเราจะไม่มีข้าวสวยค่ะจะเป็นข้าวผัดอยู่ข้างล่างค่ะ
นี่เขากิน อื
อ๋
มนี่มี
ใช่ค่ะแล้วก็
อ
คีนัวด้วยใช่ไหม
โอ
ไม่ใช่ค่ะอันนี้เป็นเป็นตัวข้าวผัดมันเนื้อทรัฟเฟิลค่ะ
้
อ๋อ
อ่ะงั้นบอกเบอร์บอกเบอร์ก่อนบอกเบอร์ก่อนเลย
ใช่
มีสั่งเดลิเวอรี่ได้ถูกไหม
ค่ะเบอร์ เดเดลิเวอรี่ได้ค่ะมี Robinhood Grab แล้วก็
อ่ะบอกเบอร์ก่อนเลย
Lineman เบอร์จะเป็น ศูนย์ เก้า ห้า สอง สอง สี่ เก้า ห้า หนึ่ง หก ค่ะ
อ่าย้ำอีกทีค่ะ
ค่ะ
ศูนย์ เก้า ห้า สอง สอง สี่ เก้า ห้า หนึ่ง หก นะคะ น้องมิ้นอยู่ร้านตลอดเลย
อืม
พี่ว่าเราดูเมนูฝั่งพุทธก่อนดีกว่าเป็นเนื้ออะไรคะ
เออ อันนี้เป็นอะไรเนี่ยอันเนี้ย
ค่ะ อันนี้เป็น appetizer ค่ะตัวแรกเป็นเนื้อทาทากิค่ะเป็นอันนี้จะเป็นสไตล์ญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นอุ้ย
โอ
ใช่ค่ะ
น่าทาน้มากเนื้อ
เป็นเนื้อสันในค่ะ
วิธีการทานเนื้อเนี่ยเขาต้องไม่สุกมากนะ
มันต้องมีแบบ
ใช่ค่ะ
ต้อง
เลือดๆนิดนึง
ใช่เขาเรียกว่าอะไรนะน้องไม่สุกเนี่
ใช่ อันนี้เป็น medium rare ค่ะ
ย มีเดียมแรเนี่ย
ค่ะเนื้อ
หวาน
เออ
ทางร้านจะเป็นเนื้อนำเข้าจากนิวซีแลนด์นะคะ
หวานอร่อย เนื้อกินได้นะแบบเนี้ยแต่หมูกินไม่ได้นะ
ใช่ค่ะ
ใช่อันตราย
อันตรายแบบเนี้ย อ่ะแล้วนี่เป็นข้าวอะไร
อันนี้เป็นข้าวข้าว ข้าวผัดมันเนื้อค่ะแล้วเป็นข้าวทรัฟเฟิลค่ะ
โอ้โห
ใช
แล้วก็เนื้อข้างบนจะเป็นเนื้อสันในที่คลุกกับซอสสูตรพิเศษของทางร้าน
่ อืมตอนนั้น
โอ้โห
เลยค่ะ
ตอนนั้นพี่นึกว่าใส่คีนัวนะเมื่อกี้มองดูเป็นเม็ดเม็ดเขา
อ๋อ ค่ะ
ไม่
เรียกคีนัวป่ะ
อ๋อไม่ใช่ค่ะอันนี้น่าจะเป็นมันเนื้อที่เราผัดค่ะ
อ๋อมันเนื้อ แล้วก็อันนี้ลิ้น
อันนี้เป็นเมนูแนะนำค่ะเป็นลิ้นวัวย่างค่ะ
ลิ้นนะป่ะ ลิ้นวัวย่าง
โอ้พี่พศเอ
ค่ะทางเราซูวียี่สิบสี่ชั่วโมงค่ะ
้ย
อื
โอ้โ
ม
ค่ะแล้วก็มีเครื่องเคียงให้จิ้มหลายอย่าง
ห
อื
โอ้โห
ม และนี่อะไรเกาหลีแน่เลย
ค่ะ อันนี้ใช่ค่ะเป็นสไตล์เกาหลีเป็นเนื้อดิบนะคะอันนี้จะเป็นยุเกะแต่ว่าเนื้อดิบเราก็เป็นเนื้อนำเข้าเหมือนกันค่ะใช้ส่วนสันในใน
อืม
อื
การทำค่ะ
ใช่เวลาทานก็คนคนคน
ม อันนี้
ใช่ค่ะ
คนแล้วก็ใช่
อันนี้เนื้ออันนี้เนื้ออันนี้เนื้ออะไรคะอันนี้
ค่ะ อันนี้จะเป็นตัว signature ของร้านเลยค่ะ
โอ้โหพี่พศมีแดงเลือด
คืออะไรเอ่ย
ค่ะอันนี้จะเป็นเนื้อ
เลยแล้ว
ribeye ค่ะเป็น
โอ้โหพี่
อืม
ข้าวผัดเนย spicy หน้าเนื้อ
พศดูเนื้อ
ribeye ค่ะอันนี้เป็น
อืม
โอ้โห
signature ของร้านอันนี้คือ
ลิ้นน่าทานมากสำหรับคนที่ไม่ทานเนื้อเรามีหมูด้วย
ค่ะ
หมูนี่
ใช่ค่ะ
หมูนะ
ค่ะพี่พศอันนี้ค่ะอันนี้อะไรคะ
อันนี้เป็นหมูเพสโต้สันคอคุโรบุตะค่ะคือทางร้านจะใช้เป็นหมูสันคอคุโรบุตะทุกตัวเพราะว่าสันคอมันจะเป็นเนื้อที่มีมันแทรกแล้วก็นุ่ม
โอ้โห ร้านนี้คะ
อันนี้เป็นข้าวผัดพริกเกลือหน้าหมูสันคอคุโรบุตะเหมือนกันค่ะ
โอ้โ
อืม
ทานกับน้ำจิ้มแจ่วค่ะ
ห เลิศมาก
ครับอ่ะใครสนใจก็นี่เลยโทรไปเลยศูนย์
นี่
เก้า ห้า สอง สอง สี่ เก้า ห้า หนึ่ง หก นะครับ
อ่ะ
เออหรือว่าเข้าไปใน ไลน์ แอดอะไรนี่ขึ้นหน้าจอนะครับแล้วก็ Facebook ไอ จี เข้าได้หมดมีส่งนะครับ Robinhood Grab แล้วก็
แก๊ป
Lineman
เดี๋ยวช่วงหน้ามาชิมกัน
สั่งไปทานได้เลย
ช่วงหน้ามาชิมไหมพอด
ช่วงหน้ามาชิมฉันอยากกินลิ้นมากลิ้น
เออ
อืมอืมอ่ะเบรกสักครู่ครับ
ลิ้นในละครในขอแต่ก็มีลิ้นนะ
ลิ้น
ก้องก้องซด
พชร์มู
อ่ะมาเลยมาลองชิมดูพี่พศล่าสุดนี้อันนี้ไม่พูดอะไร
อ่ะ โอ้ยเนื้อน่ากินมาก นี่นี่ดูอันนี้เมื่อกี้กล้องจับอันนี้คือเนื้อที่เขา
เออ
ค่ะ
ใช้ทำพวกนี้นะเนื้อ
ใช่ค่ะ
เออ
อันนี้อันนี้จะเป็นเนื้อสันในค่ะอันนี้จะเป็นเนื้อริบอายค่ะ
ดี จากที่ไหนเนาะ
โอเค
เป็นนิวซีแลนด์ค่ะนำเข้าจากนิวซีแลนด์ค่ะ
นิวซีแลนด์นิวซีแลนด์กินเลยเพราะเนื้อเขาสะอาดวัวเขาสะอาดกินหญ้าบนภูเขาฉันเคยไป
ใช่ค่ะ
โอ้โหนี่อะไรกันเนี่ย
มา เมื่อยี่สิบปีที่แล้ว
อันนี้เป็นสลัดค่ะเป็นกับแกล้มอันนี้จะเป็นน้ำซีฟู้ดน้ำผึ้งค่ะจะเป็นกลิ่นน้ำใช่ค่ะ
เอาเป็นสลัดเหรอลูก ไปกี่ปีแล้วนะ
ว่าตั้งแต่ถ่ายปล้นนยะภาคแรก
ยี่สิบปี
ยี่สิบปีป่านนี้ภูเขาหมดแล้วมั้ง
ที่วัวเขากินบนหญ้า
ใช่ไปถ่ายหนังมาเพราะว่าสวยมากสะอาดเรามาชิมกันลิ้นกันเลยลิ้น
อะไรโอ้โหว่าเลย
ลิ้นเพราะฉันดูกินลิ้นแล้วนึกถึง
พี่จิ้มอะไรพี่จิ้มอะไรดูซิจิ้มอะไร
จิ้มแจ่ว
โอ้จิ้มแจ่ว
ลิ้นนี่กินแล้วนึกถึงหอแต๋วแตกแหกสับประโยชน์
มีฉากหนึ่งมีลิ้นด้วยไปดูนะ
มีฉากหนึ่งลิ้นหาย
ไม่ไม่บอกจาพนมก็ตามหาช้างกูอยู่ไหนพจน์อานนท์ตามตอนตีสามลิ้นกูอยู่ไหน
อืม อร่อยมาก
อร่อยไหมรสชาติยังไงคะคุณเล่าสิความรู้สึกของคุณนะคะ
เป็นลิ้นเลย
เป็นลิ้นเลย
ลิ้นแบบหอมหอมกลิ่นกลิ่นไหม้เอ้ยไม่ได้กลิ่นไหม้กลิ่นแบบกลิ่นปิ้งอ่ะเขาเรียกกลิ่นอะไรนะกลิ่นย่างอืม
อ่ากินย่างกินเตา บอกเบอร์บอกเบอร์กับบอกเบอร์บอกเบอร์
ค่ะศูนย์เก้าห้าสองสองสี่เก้าห้าหนึ่งหกค่ะ
อ่ะเพราะเรารวยไม่กันตรงนี้กันนั้นอันนั้นคะ
อันนี้แหละ
เออ
อันนี้เนื้อสันในค่ะเป็นข้าวทรัฟเฟิลค่ะ
อ่า
อืม
ลองสิ
พี่ก้องลองชิมหมูสิ
ทำไมถึงไม่ลอง
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง <laughs> เพราะว่ามัน
อ่ะอันนี้เป็นหมูอะไรคะ
ค่ะเป็นหมูข้าวผัดพริกเกลือแล้วก็เป็นหมูราดน้ำจิ้มแจ่วค่ะจิ้มน้ำจิ้มแจ่ว
อ่านี่นี่โอ้เดี๋ยวจิ้มน้ำจิ้มจากนะอ่ะราดก่อนเนาะราดก่อนอ่ะ
ค่ะ
อืม โอ้ยน่ากิน ไม่คือพจน์อะเป็นคนแบบกินเนื้อที่แบบไม่ใช่เนื้อแดงๆอย่างนี้อะเป็นคนกินเนื้อสุกเลย
อืม เหรอ
อ๋อ
ใช่ไปสั่งตามร้านก็ขอสุกเลยเพราะว่าไม่กล้ากินแต่มันแต่น่ากินไง
งั้นเรียกนี่มากิน เรียกนี่มากินดีไหมให้มัน
นะ
test ให้มัน test
เออ
อ่ะไอ้เก่งเข้ามา
เพราะว่าฉันไม่กล้ากินเนื้อแบบแดงๆอย่างนี้อ่ะ
ขอช้อนหน่อยสิใช้ช้อนกินรวมกันหรือไงอ่ะอันนี้คืออะไรคะ
อืม
อันนี้ข้าวผัดเนย spicy หน้าเนื้อ ribeye ค่ะ
เป็น signature ของเขาเลย
อืม
ใช่ค่ะ
นี่เอานี้ดีกว่าให้เก่งกินชิ้นนี้เหรอ
ไม่ได้สดไป
ไม่ได้เหรอ
สดไป สดไป
เอาเลือกอีกเขาให้กินอะไรก็กินไปสิ
เลือกอีก เอามา คุณลองดู
อืม
อ่ะอันนี้นะครับคุณเก่งอันนี้เป็น
ว่าจะอร่อยแค่ไหนเพราะส่วนใหญ่คนอ้วนๆเนี่ย
โอ้โห
คนที่รูปร่างเราไม่ได้บูลลี่เขานะเขาอ้วนจริง
อันนี้คือ
จะแบบว่าจะกินอาหารอร่อย
เป็นข้าวผัดเนย spicy หน้าเนื้อ ribeye ค่ะแนะนำให้เจาะไข่แดงลงไปเลยค่ะ
เนื้อแดงแบบนี้นะ เจาะ
อืม
ใช่
ด้วยอ้าว
ไม่พอดีพี่กินเนื้อแดงๆแล้วพี่แบบจะเป็นลม
อ่ะป้อนป้อน โอ้
แต่มันก็อร่อยนะ
อุ้ยปากเลอะเลยมือ เป็นไงคะคุณ
อ่ะ คุณเก่ง
เป็นไงคะ
อืม
เลิศไหมคะ
เนื้อดี
อันนี้ลองต่ออันนี้อะไรครับของคุณ
เป็น
หมู
หมูอันนี้เป็นข้าวผัดเพสโต้ค่ะจะเป็นกลิ่นเหมือนออกแนวใบโหระพาค่ะ
เพิ่งไปอยู่
หมูแล้วป่ะน้อง
ใช่ค่ะหมูค่ะ
อืม
อืม
อันนี้แบบแบบฝรั่งเนาะ
อร่อย
ใช่ค่ะเป็นแบบยุโรป
อ่ะใครสนใจก็ศูนย์ เก้า ห้า สอง สอง สี่ เก้า ห้า หนึ่ง หกนะครับทานแบบสุกก็ได้ทางแบบปานกลางก็ได้อะไรนะครับสั่งทางร้านไปเลยเดี๋ยวครับ
ค่ะ เลือกระดับความสุกได้ค่ะ
ใช่เลือกระดับความสุขได้แล้วไปที่ร้านแล้วบอกว่ามาจากรายการก้องซดพชร์มูนะครับรับส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับร้านอยู่แถวซอย Ari สองนะครับ
ค่ะ
นะเป็นร้านชื่อร้าน Meat Public นะครับไปเลยเข้าไปในซอย
Meat Public
Ari อยู่ขวามือป่ะซ้ายมือ
ก็คือ Ari สองตรงไปอยู่ขวามือค่ะ
อ๋อเป็นซอยหนึ่งซอยสอง
ใช่ค่ะ
อืม
อยู่ซ้ายมือ
อยู่ขวามือใกล้ออกทางออกจากซอยอะค่ะ
อ่าอันนี้อะไรคะคุณ
เออหัวมุมป่ะหัวมุมป่ะ
เกือบเกือบค่ะใกล้ๆไม่ไม่ถึงกับมุมใช่หนูก็อยู่ก่อนถึงร้านผัดไทย
หัวมุมมันขายผัดไทยใช่ไหม
อ๋
ค่ะ
อ๋อเออ
อ อันนี้อะไรคะ
อันนี้เป็นเนื้อสันในเป็นทาทากิค่ะสไตล์ญี่ปุ่นค่ะ
อืม
อันนี้ทาทากิอ่ะคุณเก่งลองดูทาทากิค่ะเอาซ่อมไหมคะ อ่ะยังไม่ใช้นะคะ เอาคุณเลยค่ะ เห็นรูปร่างคุณแล้วก็รู้เลยคุณชอบกินนะคะ
อืม
โอ้ยตายคุณ โอ้โหมึงตักไปก็โอ้โหไม่เหลือเลยเลย นี่นี่โอ้โห
โอ้ โหกลืนน้ำลายเงือกเงือกเงือกเลยนะ
<laughs> เป็นไง
อ่ะ
เลิศไหม
ละลายในปากละลายในปาก
อร่อยจนต้อง
อืม
กราบมีค่ะ
เออนะครับใครสั่งได้ที่ Robinhood Grab แล้วก็ Lineman นะครับโปรโมชั่นบอกว่ามาจากรายการก้องซดพชร์มูลด สิบเปอร์เซ็นต์
พี่พศ
ถ้าโทรไปได้มาตอนนี้แล้วบอกว่าดูรายการก้องซดพชร์มูอยู่ ลดไหม
ลดค่ะ
ลดเลยตอนนี้ สิบเปอร์เซ็นต์ ศูนย์ เก้า ห้า สอง สอง สี่ เก้า ห้า หนึ่ง หก นะครับมีคนโทรมาไหมน้อง
นี่ พี่ลองกินดูนี่
เหลืออีกไม่กี่สายแทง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 
คุณพี่ลองอันนี้คุณพี่ลองอันนี้
<laughs> ไม่ใช่เหรออ้าว
หมูเนยอร่อยมาก
ไม่เอาพี่ก้องเพราะว่า
สุกแล้วอันนี้หมู
ไม่พดกินแบบไม่ค่อยสุกสุกพดกลัว
ไม่สุก
หมูหมูหมูหนูสุก
หมู
เหรอไม่พด
หมูเนย
พดดัดจริต <laughs> อ้าวเหลืออีกกี่สายนะ
นี่อร่อยมาก
<laughs> พี่ก้อง
ขอบคุณค่ะ
นี่อร่อยมากข้าวหมูนี่อร่อยมาก
พี่ก้องบอกกันเสียเหลืออีกกี่สาย
ไม่เหลือโทรมาเลยโทรมาเลยโทรมาเลยค่ะบอกเบอร์บอกเบอร์บอกเบอร์
ศูนย์เก้าห้าสองสองสี่เก้าห้าหนึ่งหกค่ะ
อันนี้ทำไม
อะไร
โทรได้
ยืนทำไมเนี่ย ไม่เอากลับไปเหรอยืนทำไมอ่ะ
มายืนทำไมเออไม่ยอมเข้าด้วยนะเอาจานไปใส่ไปเลยไหม
เออยืนทำไมเนี่ย
อืม
<laughs> อ่ะ
อ่ะท่านผู้ชมอย่าลืมนะครับใครที่ชอบเนื้อสายเนื้อสายหมูก็มีแต่สายเนื้อเขาเขาจะอร่อยสายหมูเขาก็อร่อยสลัดก็มีนะใครที่ว่าทานเนื้ออย่างเดียวแล้วกลัวเป็นแบบมีแต่เนื้อมีแต่โปรตีนเราก็ทานผักเข้าไปด้วยเวลาย่อยมันจะได้ง่ายแต่อร่อยแน่นอนเพราะเนื้อเขาอุ้ยมาจากออสเตรเลียมาจากนิวซีแลนด์
อืม เออ นิวซีแลนด์หมูอร่อยมาก
หมูมาจากไหน
หมูอย่างไหนฮะ
เป็นหมูสันคอคุโรบุตะค่ะใช้เป็นคุโรบุตะ
คุรุบุตะมาจากญี่ปุ่นเหรอ
อ๋อ
หรือมาจากไหน
เป็นสายพันธุ์เนี้ยค่ะแต่ว่าค่ะ
อ๋อสายพันธุ์คุรุบุตะด้วยนะถ้าไม่คุรุบุตะไม่ใช่
ไม่น่ากินปุ๊บร้องกุรุบุตะเลยอ่ะอืม
อ่าร้านมิสพับลิกพับลิกนะครับอยู่ที่ซอย Ari สองนะครับใครที่อยู่แถวนั้นก็เดินเข้าไปทานเลยเพราะว่า ใครสายเนื้อนี่พลาดไม่ได้จริงๆนะครับเออ
อ่ะคุณพบ
อร่อยแน่นอน
คุณมอบป้ายคุณพบ
โอ้อร่อยแน่นอนไม่ใช่นั้นชื่อร้านอันนี้ร้านเขาเอ่อมิสพับลิก
อร่อยจริงๆอร่อยจนต้อง
กราบอืม
กราบ บอกเบอร์บอกเบอร์บอกเบอร์
อ่ะ บอกเบอร์อีกรอบหนึ่ง
ศูนย์เก้าห้าสองสองสี่เก้าห้าหนึ่งหกค่ะ
อ่า
ไปไปที่ร้านเลยนะ
ได้ค่ะ
เดี๋ยวจ่ายเงินมาด้วยค่าป้ายสามพัน
ช่วงหน้าวัดช่วงหน้าเราไปพาไปมูกันที่วัดฉิม ทายกาวาสนะครับแถวโรงพยาบาลศิริราชขอพรพระศิวรีและหลวงพ่อฉิมสมปรารถนานะครับช่วงนี้เราต้องเบรกสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้าไปเจอไปมูกันนะครับเบรกสักครู่นะครับ
อ่ะ ก้องซด
พชร์มู